อ้าวเสียดยัง
ลักเข้า
ลักเข้า
ไว้เด้ กับบ่ฮู้
โอ้ทุกคนฝรั่งปลอมลักเข้า
ลักเข้า
ลักเข้า
ไปไปไปเดี๋ยวแล้วไป
ลักไล่ลักไล่
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป ไปไป ป้าฝรั่ง
สมัยเลอะ สมัยเลอะ มาแต่เช้าตี้ มาแต่เช้าจักโมง
7 โมง
7 โมง พอดีบ่มีแดดเนาะ แต่จักเปล่าแหละ
10 เป้า
10เป้าแหละ เจ้าพอดีได้10เป้า <laughs> แมนตี้
ได้
ได้เช้าแล้ว เออได้ลายเนาะแม่สวยกันหลายคน มาแต่ไสมาแต่ไสอยู่บ้านนักเป็ดนี่บ่
มาแต่หลักแปด
มาแต่ลักเป็ด
โดย
ว่าม่วนเนาะสวยกันหลายคน ม่วนหลายม่วนกับเมยเนาะ
ม่วนแด่เมื่อยแด่
ม่วนเด้เมยเด้ <laughs> เนาะอยู่ค่อยไปช่วยเด้อ
FC FC
FC
ติดตามคือกันเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ก็อยู่ TikTok ฝรั่งก็นึ่งตลกกับพวกกันเด้
มาแต่ไสมาแต่ไสมาแต่บ้านลักเป็ดนี่บ่
บ่อยู่ภูเหล็ก
อยู่บ้านภูเล็ก
ผู้เล็กอยู่ไสเกาะ
อยู่คิวรถสุกประเสริฐหันนี้
มอมอตี้หรือว่าไก่
อยู่นี่
บ่ไกลก็อยู่
อยู่ลำบาง
ซอยเนอะฝรั่งมาฮอดเนอะ
เอ้ย
ฝรั่งเนอะเราก็มู่รวยเอง
ไปใส่ทองมือแล้วพร้อมแล้ว
เด้ข้อเด้ทงมืองาม
ต้องมืองามตอนนี้บ่งามเบิ่ง
ก็ได้กุ้นฝรั่งห้องเพลงกับหัวเนี่ยกุ้นเจ้าก็คือ
จะก็ฟังเพลง
FC ฝรั่งก็อันนี้นะ
FC ฝรั่งปลอมนะ
ฝรั่งนี่อันนี้พูดน้อยๆนี่แห้งมัน FC ฝรั่ง FC ฝรั่งนี่
นี่
ฝรั่งห้องเพลงยัง
เอาเสียงสดเลยเนาะ
ห้องเอ้ย
ได้ก็เห็นนั้นก็เบอร์มากปีแล้วนะ
ความม่วน
เอาต่อแม่ต่อแม่
เอาตอนเนาะอยู่ห้องน้ำกันแม่จากกะฮู้คำศัพท์บ่ บ่ฮู้
แต่บ่ฮู้เพลงอยู่ห้องแม่
บ่ได้เอาลำป้องมา
นี่มีคนเย็นนำพร้อม
ได้แล้วได้แล้วขอบใจ สมัยเลอะ ใจก็เห็นนั้นก็เบอร์มากปีแล้วนะรถยามเรียงนะ ก็เอ็มกูยังเบอร์กายเอ็มบัดนี้ลงมือเบอร์จูเริ่มมาสมัยได้แล้ว
โอ้
ตบมือให้แด้
เพลงนี้เนี่ยแถวว่าเพลงนี่ของดีมีน้อยเนาะ
ของดีมีน้อย
เนี่ยแถวว่า
แต่เช้าแล้ว
<laughs> คอยไปเล่นเพื่อเด็กหน่อยเด้
มื้อนี้มันเล่นมาราธอน
แม่นแล้ว
ข่อยอยากไปแต่บ่มีเวลามาช่วยพ่อแม่
โลลิตเจ้านี่บ่ใส่
เนาะ
ลองใส่มั้ย
ฝรั่งปลอม พูดเข้าแล้วพูดหมดแล้วจังเมื่อเด้อ
กินเราให้
พูดมือพูดมืดก้อนว่ะ
แม่น
มาเรียกเจ้าภาพ
อย่างโดนตี
กินเราให้
พูดเข้าพอกระมุแล้วแล้วเราดื่มเราให้
ดื่มแล้วให้
กินเราให้เมาให้เลย
ดื่ม เราให้เซฟเนาะ
โดย
ป้าเจ้าคือกินละ
เคย
กินแล้ว
ป้ากินได้กินทุกอย่าง
อ่ะมันยังก็ปีใหม่ขมุ
เกลือ
อยู่หลักแปดนี่แหละ
เจ้าก็ไปแม่นน่ะ
ปีนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดอีกเด้
โดยเดือน12แม่นน่ะ
แม่น
ไปเนาะ
เจ้ามาเด้อ
โดยไป
ยินดีต้อนรับ
ไปเท
มีเสื้อกระมืองามๆเลยเนาะ
เออ พอดีมีเสื้อกระมุงาม เนี่ยว่ะแต่หมดแหละ
เราเข้าเมื่อทำอิฐเลยนี่
ต่อ
แต่ห้องเพลงได้
เด้อแต่งเองบ่เพลง
สาวเล่าพูดเข้ามือทำอิฐเลยนี่
เพลงหมู่
ไปแต่งให้ ม่วน
แต่งให้แต่งเพลงให้
แต่งเพลงให้
เนาะ
บุญมันนี่ภาษาแตง
นี่อยากก็อยากห้องอยู่แต่บ่มีใครแต่งให้
เป็นอะไร พูดมือทำอิฐนี่รู้สึกนะอะไรยากบ่
พูดยังเราอยากได้
อยากได้ยัง
อยากได้เข้า
อยากได้ข้าว
บ่ได้จะคือฝรั่งเนาะแต่เว้าบ่เฮ็ด
มีแต่ว่าบ่ นี่ก็เฮ็ดละว่าเห็นบ่
เป็นบ่ได้ไหม
เอ๊ะเฮ็ดหน่อยเดียวนึงเฮ็ดแต่เบื้องนึงเขาเอาสองเบื้องเลย
เอาซองเนาะ
เฮ็ดแนวนี้เลยนี่ๆเฮ็ดแนวนี้
นี่ มาเฮ็ดครั้งแรกเด้เซ็นบ่ได้
เคยเฮ็ดเจ้าเฮ็ดมือนึงเลยเด้ เจ้าขบุญมานี่
แม่นละ
เจ้าสิเอาผัวแล้วเจ้าก็ต้องเก่งหูเขา
แม่นแม่น อยากได้ผัวกระมุ ต้องเป็น คนเก่งเนาะคนมัน
แม่นค่ะเพราะว่ากระมุนี่เก่งคันว่าเจ้าบ่เก่งเขาบ่เอา
ค่อยสิเป็นเมียเด้
บ่เก่งก็ได้เนาะ
เนาะ
ตึกกระมุหันเมียก็เก่งพวกก็เก่งก็
เนาะ
แม่นเก่งหมด
เก่งหมดทุกคน
กินก็เก่งเฮ็ดก็เก่ง เฮ็ดเวียกบ่แม่นเฮ็ดอันอื่น
กินเบียร์ก็เก่ง
แม่นกินเวียกก็เก่ง
กินเบียร์ก็เก่งเนาะกินเหล้าให้ซั่นน่ะ
อันฝรั่งก็ฮู้กินเบียร์
อู้
แซ่มแน่เนาะ
ຄວາມໝາຍເລິກຫຼາຍບໍ່ຮູ້
เอา
เจ้าแม่นฝรั่งปลอมแสดงว่าเจ้าคิดตัวว่าเจ้าแม่นฝรั่งที่จริงเจ้าบ่แม่นฝรั่งแม่นบ่
ก็แม่นแต่ว่า
เอาก็แม่นคือว่าฝรั่งปลอม
ค่อยว่าฝรั่งปลอมเพราะว่าค่อยใช้ชีวิตอยู่ลาวค่อยฮู้ภาษาลาวเด้คือ
อ๋อ
ค่อยเขาเจ้าก็มักเว้าฝรั่งหัวใจขมุ
แล้วเป็นหยังเจ้าคือมักภาษากะมุเจ้ามักไปนำกะมุ
นี่ผู้บ่าวหล่อเด้
น่ะอ๋อมีแต่เท่านั้น
<laughs>
บ่มีหลายกว่านั้นว่ะ
บ่มีแต่ผู้บ่าวหล่อกันเลยเรียนภาษาขมุโอ้จะมาส่งน้ำบ่
โดยแม่นแล้วมาแจกน้ำมาส่งน้ำ
เออขอบใจเด้อ
โดย
ไปแม่จับเพิ่น
น้ำบ่เย็น
น้ำบ่เย็นเขาบ่ใส่น้ำก้อนเนี่ย
ป้าไปเอาแม่
อยู่ไห้บ่มีน้ำก้อนอยู่ไห้นะ
ค่อยบ่เอา นี่
แซ่บบ่น้ำข่อยนะ
บ่แซ่บ
โอ้แซ่บแท้
เก่งได้เนาะนางฟ้าฮูด
ถ้าบ่แซ่บบ่กินอีกได้
<laughs> เจ้าให้หมดทุกคนบ่
แม่นค่อยใจดีค่อยแจกหมด
บ้านเอ๋ย
ลูกเนาะ
ขอบใจ
โดย
เออ เอาเจ้าให้ข้อยเฮ็ดเวียกฟรีว่ะ เฮ็ดเวียกฟรีติ บ่ได้
บ่ได้อ่ะ
หาบ่ได้ <laughs>
ฟรีบ่ได้เนาะ
เฮ็ดเวียกฟรีหั่นแหละ
ไปเจนรถหานงเด้
ถ่ายวิดีโอให้
ยอกเด้อค่อยดีใจที่ส่วนที่ช่วย ไอ้คำ
เอาหมดเลยเด้อ
เอาหมดละว่า
นี่ๆๆเจ้ายังอันนั้นนี่แหละ
มีลาย
นี่
นี่นั่นบ่มันยังมีลายเอาหมดเอาหมดเอาหมด
แบบนี้แบบนี้ นี่ๆแบบนี้ดีนี่
เออ
บ่จะได้ส่งแบบนี้
มึงสิส่ง เมียน
เอ้ยเลย
มันนี่บ่
วันนี้สิหมดเนาะคิดว่า
คิดว่าน่าจะ
จะหมด
ประมาณ5 โมง 6 โมง
5-6 โมงหมดเลย
แน่นอน เพราะว่ามีค่อย
เขามีเจ้ามาช่วยเนาะ
แม่นแม่นเพราะมีค่อยมาช่วยค่อยแกงก็ เจ้ามันเท่ มันเท่แกงเท่ ให้ค่อยจับดูหนักบ่
หนัก
จับไปดิ แบบนี้นะ
หนักบ่
กะแบบนี้กับบนหนักปานใดเนาะเวลาเราจับแบบนี้เนาะ
แม่น
นี่ จะได้จักเป้าแล้ว
ได้ประมาณ20ปลายเปานี่แหละ
20ปลายเป้า คักเนาะ สิกินข้าวดี
ไปช่วยเขาบ่แม่นของเฮา
เออจะมาเฮ็ดเวียกว่ะ
แม่น ของพี่น้อง
พี่น้อง บ่ได้จะสิกลับลำบาก
เวลาพักโรงเรียนเฮาจึงได้กลับเฮามาอยู่2 เดือนแล้ว
โดย เอาไปเวียก <laughs> นี่ทุกคนวันนี้เราช่วยกันหลายคน กำลังสิแล้ว
โอ้ยอันซึ่งก็สมัยฮอดแทนโอ้หัวดิ แฟนเนี่ย
มันยังวะ
นกนก
นก
นกฟีด
บ่ต้องยิงเด้อ
เอามันยังนิ่งมัน
สิคุบเอาสิคุบเอา
สิคุบเอา
คันบ่คุบเอาบ่ได้เลยกินมันเด้ ต้องได้คุบเอาทำไม
บ่ต้องกินบ่ต้องกิน
กินโอ้ยแซ่บเด้อโว้ย เป็นอาหารแซ่บ
กินเจเด้กินเจได้บ่
กินเจ โอ้ยกินเจบ่มีเงินกินแต่ผักเอา
เอ้าหันแหละกินแต่ผัก
กินแต่ผักคันกินเจนี่บ่ดี
เป็นยังบ่ดี
บ่ดีบ่มีเงิน
นี่
เจมันแพง
เจ
เออ
บ่แพง
แพงเฮ็ดหอมมันแพงโลนึง700,000พุ่น
เจมันอาหารธรรมชาติหันแหละ
ธรรมชาติอันใดก็ธรรมชาตินั่นแหละ
เอออันใดก็ธรรมชาติบ่ต้องกินนกเด้อ
นกกินได้นกกินได้
ประเทศลาวบ่มีนกแล้ว
โอ้โธ่ยาสิบ่มี
นี่เพราะว่าคนขมุกกินหมด
เออ
คนแก่ก็กิน
คนเจกิน คนเจบ่กิน บ่กินสิ้นบ่กินหยัง เนาะ
เจ้าเคยกินเจบ่
เคย
เจ้าไปกินอยู่สถานทำใด
บนฝรั่งหั่นแหละ
บนฝรั่ง
อืม
อยู่เมืองใดล่ะ
อยู่โรงพยาบาลนี่แหละ
โรงพยาบาล
อืม
ความลาวได้หมดละ
ยังบ่หมด
ยังบ่หมด
อืมยังบ่หมด
กูก็ได้หมดละ
กะมุกบ่ได้มีแต่ห้องเพลงได้
ไว้ฟังเพลงได้แล้วเว้าบ่ได้
แม่นว่าบ่เป็น
เจ้าเป็นคนอเมริกันเหรอ
ข้อยเป็นคนเบลเยียม
ฮะเบลเยียม
เบลเยียมแม่นแหละ
อ๋อ
เบอร์ลิน <laughs> ฮู้บ่อ้ายเบลเยียม
เพิ่นแต่อันอายุอันน่ะเขามักข่าวเขาว่าประเทศเบลเยียม เห็นไหม เขาบ่เคย
ขอบใจเด้อ
เอาขอบใจขอบใจ
สู้ๆเด้อ
กอบเยื่อม
กบระเนียม กบระเนียมเอิม
เออ
ขอบใจ
ขอบใจกบระเนียมเอิมเด้อ
เราเลิกเราลำแรง
เรียนบ๊ายบาย มานาพบกันใหม่เด้อแมลงสิกินเหล้าให้นำกันเด้อ
โดยมาแท้เด้อ
มาเด้อ
มาบ่
อยู่หลักแปดนี่ว่ะ
แม่นแหละอยู่เฮือนค่อยนี่
ยังสิกินเหล้าให้อีก
พูดเข้าแล้วแล้วไปดื่มเหล้าให้
โอ้ยคนกินเจกินเหล้าบ่ได้
บ่ให้กินติ
คนกินเจกินเหล้าบ่ได้
ก่อนเจกินเหล้าบ่ได้
บ่ได้
เป็นหยังค่อยบ่แม่นคนเจเด้
เอ้ย
ค่อยเป็นคนกมูอะไรแหละ
เห็นว่ากินเจนี่ต้องสัจจะสัจจังอธิธามิทุกขาทุกขังปฏิทิทังสัมปฏิสามิต้องรักษาได้
ก็งง <laughs> บ๊ายบายเด้อ ขอบใจเด้อ
ขอพระเยื่อม
ขอบคุณเนี่ย กินบ่อันนี้
อ้าวเสียดยัง
ลักเข้า
ลักเข้า
ไม่เด้ เขาบ่ฮู้
โอ้ทุกคนฝรั่งปลอมลักเข้า
ลักเข้า
ลักเข้า
ไปไปไปเดี๋ยวแล้วไป
ลักไล่ลักไล่
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป ไปไปไป ป้าฝรั่ง
โอเคทุกคนผู้ใดที่อยากให้ไปให้อีก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อให้มันกำลังใจเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย